แจกออกแจกออกกันมาด้วย เขาได้ขามมาพังเขาลงเบิ่งป่ะนะ ทวงยังอยู่ไหน ความทางใหม่ เต็มประเทศเลย ไหนเนาะ ไม่เลย เต็มหมดเลยมนุษย์ เต็มประเทศ เอาแต่ความไปบ่นั้นไปบ่ได้ยาน้ำหมากมาบ่ได้เลย ไอ้หลุมมันเป็นเซ่ได้หลุม ไม่มันตายไม่ มันตาย ที่ดินมันยังค้างไงไหม สเตียวเลยแหละ พี่น้องเป็นอย่างเปียกๆนะ ทันนะจ๊ะ ไปเลยบ่ทันนะมนุษย์นี่ก็เฮิงเติบมนุษย์นะ เต็มหมดเลยมนุษย์ ใหญ่บักใหญ่โอ้ย มันเหยียบหอยเขาเลยนะ เอามาเอาหนึ่งบ่เห็นเลย มาตกใหญ่นะ เปียกๆมนุษย์เต็มประเทศ เปียกเลย เรามาพ้นตกกันเลยพี่น้องโอ้ยตายแล้ว เจอหมูคบบักบกบ่ทันมัน แต่ว่ามีผลนี่ละมัน รอบเสาร์พ้นตกเลย อืม แบบ นี่แหละพี่น้องลำบากนั่นแหละ ผมว่าเนี่ยก็ตกมันก็ตกอีก โอ้ยตายแล้ว แห้งแห้งขึ้น เขาก็อาศัยอันไม้กระบากเลยพี่น้องโอ้ยลบพ้น โอ้หมูกินบักบกบ่ทันมันติดกินก่อน ถ้ามันเอื่อนๆสิรออันห้าพันประหลาดเพราะว่ามันเขาความมาผักเขามัน ความผักซี่ว่าไงครับมันตกแห้งเลย สิเรากลับตามทางรถเก่าเขานั่นแหละ ถ้าพ้นเอื่อนก่อน เลือกลายไปหน่อยเพราะว่ากระหอกกระแตเป็นไก่ป่าก็เห็นลายอยู่ แต่เขาบริชนมันเขาอยากไปดักอำบักถอก แต่ก็ยังบ่ได้มัน อ่ามันบินขึ้นมาหนึ่งไกล <coughs> เรามาหอดเซ่เลย หอกในพันประหลาดแล้วมั้ง วู้ วู้ มันมาดุดยามยามแรงมันดุด เสียแล้วมา ฮะ วู้ ห่วยมาแล้วบ่ซะเห็นอยู่ก็เห็นแบบบ่เห็น เป็นได้เบ็ดบ่ถือคำ
เขาใส่บันไดคือปลาจะเรียปลากระปุก
มันหกก็ตาวเต็มมันครบปุเปียปุเปียเข้าไปเลยโอ้เสียดาย
โอ้เปียเปีย
อืม
เอาวิไปเนาะ
โอ้
ก็คือว่า ว่าที่ว่าหก
บ่หกอะไร
อันนั้นจะว่ามันหก
คำบ่หกก็โอ้ละเนาะค่อย พ้นตกบ่พ้น
ตกบ่แห้ง
บ่แห้งบ่ น้ำอยากขุ่นเนาะน้ำมันเนาะ เมือดมาได้ผลอยู่นะ มันได้เลยไปเลย เล่าบ่ฮะ
ไป
มันได้
แล้วนั่นมาเบาอยู่มันบ่พัน
อ่าวู้
ไป
ยามเบ็ดบ่ โอ้ยครบมักบกปุเปียปุเปียอยู่หมูถอกบักไงเลย มันมีกอเตากกเตาลายเลย
อ้าวไอ้ที่
เออ โอ้ มันมีกกเตากวางกับเฉพาะห้อยเข้าได้เลย
อ้าว
โอ้ย มัดอยู่ที่บัดนี้ มัดแล้วเนาะ
มาโลด
นะเอามาบ่มัด
มันบ่ได้ ยายลูกยายลูกไผ่มัน มันอายลูกไผ่มัน เขายังมาจอน
จะมาหมดตึกเพิ่นเนาะเนาะขึ้น
เชื่อนะใช่ป่ะจะมาไปเชื่อ
อย่าจุ่มลงไปล่างกันมังเหม่อเนาะ
มันกินแน่ มาซื้อมันบ้านนะจื
โอ้ปั้นแล้วเจ้าฮะ
กินข้าวเจ้าเขากินข้าวเย็นกินข้าวเย็นนี่เลย
โก้ยปลากระหม่อง กินในบ่อน โอ้วัดภายหนึ่งแล้วบนเห็ดเนี่ย
ยำแก้มดิน
ฮะ ปลาโต หมดตึกสมควรแล้วเนาะ
เราตากชงตากฟ้าได้ชงถือถือไปบ้าน แต่ตากมันจื้อที่บ่จักเสือ โอ้ยบ่ไหวดอก
ว่าจุ่มเพิ่นบ่ได้ตัวทิวตัวแดนเนาะ จุ่มก็ต้องล่าง
จุ่มแล้วก็ล่างคักแล้วจังนอนมัน มันเปียกเลย
ปั้นไหมนั่น
เอาแล้วนะ
มันหกนะมันเขาอ่าอ่าเข้าไปโอ้ย มันครบ
มันไปบอกเนี่ยมันมัน หอบกลับคืนไปล่ำไปแล้วหน่อย
ฮะ อะไรเหรอยัง
โอ้ยฉันฮะ
ยังเราบ่เห็นเนาะ
มันบ่เห็นนี่ ทำไมเขาจะว่ามันครบเลยฉัน มันใหญ่ไปเรื่อยๆก็บ่ไกลกูเคสนั่นแหละ
อืม
มันเช่าแล้วบ่ครบบางตัวหมา
อืมออกก็แล้วแล้วหมู
มันออก ออกมันไปครบมันไหม
อืม ได้คนทำห้อยมัน
นำห้อยตัวตัวพ่อเช่านี่ฉันนะ
มันหกย่าน
หกแห้งเนาะ หมูใหญ่ฉันนอนสิบสิบสองโมงนอนสิบเอ็ดโมงนอนหลดหมูทอง
นอนแล้ว
หมูเสียน้ำมึงรอด บางทีมาจากหลาดปรับมันมอหนึ่งน้ำน้ำจำห้อยนะ ช่วงหนึ่งน้ำมอพุดไปหลาดลาด
อืม
เจอ
พยายามเบ็ดประหลาดเพิ่นเพิ่นใส่กลางเว้นเพิ่นใส่ไว้เมื่อเช้านะ เพิ่นว่าน้ำคุณอย่างเรามันถือคุณหรือน้ำนะเผานั้นเนาะ คุณแห้งหรือน้ำเลย เอาไปก็บ่ได้ยังเอ้ย เลาะบกบ่ได้ก็ยามองยามเบ็ดอีกมองบ่ถือเลยมองเนาะ เอา เอาได้แกงกินหน่อยแกงกินแล้วก็ได้ได้กลับบ่เฮามื้อนี้
จำนะ
กลับกันเนาะ สองคืนเลย
มาอยู่
โอ้บ่อยากมานมากกับพัดประหลาดสองคืนกินกระหอกตัวนึงแกนะแกมือใหม่เนาะชนะเนาะ
มา
เห็นบ่ลูกพี่ แกมือใหม่ชนะเนาะ
อืม
อยู่ลุมก็มีนายพรานเขานอนนะอยู่ลุมนะ เมื่อเช้าแล้วก็ขามไปไปเจอเขาอยู่พุ่นละ ลืมเลย ตลาดบ่
ตลาดนั่น
ตลาด สมชื่อนายพรานประหลาดเนาะ <laughs> ใส่เป็นประหลาด แบบนี้แม่จะนายพรานประหลาด เอ้ยเสียชื่อเสียงได้
เพราะฉะนั้นเราใช้ที่ไหนไม่ใช่ไหม
อืม มันออกกลางเว้นเนาะ
อันนี้มันอยู่นำนา
โอ้ แกเลยแล้วเหรอปลดได้บ่ อืมแกเลย นี่ประหลาด อืมเอาไปดูโอ้ นี่ของแท้นี่ของประหลาด นี่ในพานประหลาดเห็นบอกว่ายามเราถือโลดประหลาดผู้อื่นมาถือเพิ่นถือ <laughs> ก็ใช่ว่าในพานประหลาด มัน โอ้กองยางตัวยังบ่ลมเนาะ เอาปั่นนั้น เขาเจ้าหูเมื่อคืนนี่บ่เจ้า โอ้กับปานนะพะมดภายหนึ่งเนาะ เก่งเลยเลย ต้องถือว่า ประหลาดประหลาดอะไร โอ้คือมีของดีแท้นี่ สมุนไพรอยู่เจ้านี่ไปเลยเนาะ นี่ สมุนไพร โอ้ประหลาดไปเรียกกระเทอะนี่ สมพอดีสมพอดีใส่ลายไปเจ็บท้อง สมพอดี แกงปลาครับเนี่ย มันเนี่ยมันเพิ่งเขาเจ้าเนาะหนึ่งเอาปลาตัวคือลายแท้เนี่ย
มันอะไรหนึ่งทีเดียว ของมันได้
เดียวแล้วเลย อืม
กิน
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวเช้าน้ำกันมื้อนี้บ่มานไปสองคืน
มายัง
อืม อืม
กินกิน
ผมสายยาเจ้าเนี่ยเอ้า ประหลาด อืม <laughs> โอ้เสี่ยวเจ้านอนอยู่บนขึ้นหมดตึกเนาะ จุ่มโบราณนั่นแล้ว มันยาก โอ้ประหลาด
มันเป็นยังไงนะบ่ มันจักกับไปอาบน้ำจ้าหัวมันเปียกได้ มันมันยังไง
ฝนบ่ตก อะไรฝนตกหัวแล้ว
พอกับแม่ มันจะล่ม
อืม อืมตลาดกันอ๋อเนี่ย
อืม
อืม อืมตลาดนะนี่ <laughs> นี่ไม่ต่อตาตัว
อืม
ตลาด อ๋อ
อ่า
หมดแค่หมอ อ๋อ
เข้มได้มั้ย เข้มก็กิน ก็กินได้ มันใช้เบ็ดแห้งแล้ว
อืม เอาใช้ให้ห่างเนาะ อ๋อ
มันก็ไปพายหนาวจะไปพายน้ำเขาใช้เพียงหน่อยเขาจะเบ็ด
อืม
ทาง
เจ้าเบิ่งน้ำเนื้อจ้ะ
ไปไปป่าไป
น้ำนะตี้อืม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  อืมอืม
หัววัวนี่คักแล้วผู้เบิ่งห้อมแกงแกง
อืม
วัวใหญ่
ครับเนาะเนาะ
อืม
กินข้าวแล้วจะได้กลับเนาะ เมื่อหนามาใหม่ตัวนี้ประมาณแล้ว
มัน
ตลาดเอ้า
ปลา
ว่าตอนใหญ่ใช่เหรอ อืม <laughs> ยังรอเนาะ อืม ยังเชอออกเชอออกตอน
ปลาแล้ว น้ำไปจะน้ำ
พอดีว่าเฮ็ดซ้ำนี่
อืม
ถ้าสมมุติ
น้ำบ่หลายพอดีกิน หลายแล้วตอนนอนเอาไว้ เพื่อนอย่างกระชากเขาเจ้าครับ
เรื่องหมองเนาะ
อืม อืม ข้างให้ใช่
โอ้เขาไปสกบเปีย เปียผมใหม่มาก แต่เพิ่นบ่ฮอกแต่เพิ่น ม่อน บ่เฮิงเอาได้นะ มึงตัวนี้ เวียดเอาจนได้
ได้
ฮะพี่น้องหลังจากเฮากินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็จะเดินทางกลับเพราะว่านายพันปลากันย่างก่อนเพิ่นสิกินมักแตงอยู่ให้เขามากินเพิ่นว่า กับประมาณพี่น้องมานอนสองคืนพอจะได้กิน ก่อนอื่นหมดก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องแต่ละคนที่เข้ามาบ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกล ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อลำๆรวยๆหักแพงคือเก่าอย่าเจ็บอย่าจนโชคดีหมดทุกคนกลับก่อนมานี่